Capitalism: Better business for good life.
Biztory History ของ Business ที่คุณอาจหลงรัก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Biztory Podcast ที่จะพาไปคุยเรื่องเบื้องหลังธุรกิจต่างๆ ค่ะ EP ที่แล้วเราพูดถึงนอด้ารองเท้าวิ่งเทรลเนาะแล้วก็ EP ก่อนๆ ก็พูดถึงแฟชั่น ความบันเทิง วันนี้เราอยากขอพามาสายสวยงามบ้าง และพอพูดถึงเรื่องสวยๆ งามๆ ก็เลยอยากจะชวนคนสวยแห่ง Capital มานั่งคุยกันด้วย <laughs> ซึ่งก็คือ
พลอยค่ะ เป็นบก.ธุรกิจของ Capital ค่ะ
ที่วันนี้ชวนคนสวยมาคุยเรื่องสวยๆเนี่ย เพราะว่าเราจะพูดถึงแบรนด์ที่ชื่อว่า Sephora
อืมแบรนด์นี้คือถ้าใครเป็นแบบสาย beauty ก็คือจะรู้จักอยู่เนาะเออ
พลอยเคยแบบเดินเข้าไปโฉบเฉี่ยวมันบ้างไหม
ไปเฉี่ยวประจำ <laughs> แต่ยังไม่เคยช็อปเลย เพราะว่า Sephora คือเหมือนมันมีช็อปเยอะมากแล้วก็ข้างในมันแบบเป็น multi-brand ใช่ไหมแบบมีพวกแฟสินค้าแบบสกินแคร์เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยเยอะ แต่ยังไม่เคยซื้อสักทีนะ ไปเฉี่ยวบ่อยอยู่
จริงๆช่วงนี้ก็เพิ่งจะได้มาซื้อนั่นแหละแต่เราไม่ได้ซื้อของตัวเองแต่คือแฟนอยากจะมาสายสวย
ก็คือแฟนอยากสวยมากกว่าเรา
คืออยาก ก็คือตั้งปณิธานว่าจะต้องเป็นคนหน้าโกลที่สุดในออฟฟิศ
เออ
ชีก็เลยเริ่มซื้อแป้งซื้อลิป เพราะว่าเครื่องสำอางมันก็ได้ทุกเพศทุกวัยเนาะสมัยนี้
อืมวันนี้ก็เลยเล่า Sephora เลยเพราะว่าแฟนช็อป
ใช่ช่วงนี้อาจจะอินเข้า Sephora บ่อย ก็ก่อนที่จะไปถึงแบบเรื่องว่าเอ้ยทำไม Sephora มันขยายสาขาไปได้แบบ30กว่าสาขาเนี่ย
อืม
เชื่อป่ะว่าพอเราไปนั่งแบบหาข้อมูลเกี่ยวกับ Sephora มันน่าตกใจมากที่มันเป็นแบรนด์ฝรั่งเศส
อืม
คือโดยส่วนตัวคิดว่ามันเป็นแบรนด์อเมริกา มาตลอด
อืม
แต่จริงๆแล้วมันเป็นแบรนด์ฝรั่งเศสที่แบบ ถ้าสมมติถามพลอยคิดว่า Sephora มันน่าจะแบบมีอายุประมาณกี่ปี
คิดว่าอาจจะไม่มากไหมแบบหลักสิบอะไรอย่างงี้ไหมเพราะว่าอาจจะส่วนตัวแบบเพิ่งเห็นไม่นานมานี้ อืม
แต่จริงๆแล้วอ่ะคือชีอยู่มาอายุ50กว่าปี 50ปี
อืม
คือตอนแรกก็ตกใจเหมือนกันว่าคือแบรนด์ มัลติแบรนด์เครื่องสำอางมันจะอายุได้มากขนาดนี้เลยเหรอ
อืมคนนึกว่าแบบ multi-brand มันเพิ่งเข้ามาไม่นานอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่จริงๆคือมันเหมือนเป็นแบรนด์ฝรั่งเศสที่เหมือนก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1970
อืม
แล้วก็ผู้ก่อตั้งแบรนด์เนี่ยเป็นผู้ชายด้วยไม่ใช่ผู้หญิง
อ๋อเหรอแปลกเนาะปกติแบรนด์พวกนี้อาจจะอาจหรือไม่ก็เหมือนแฟนออมที่แบบผู้ชายก็รักสวยรักงาม
แต่คือในสมัยนั้นน่ะมันคงไม่ได้แบบ เบอร์นี้
open ขนาดนี้เออ
ใช่แต่คือจริงๆอ่ะเจ้าของแบรนด์อ่ะเขาชื่อโดมินิก มานโดนออ่ะเป็นชื่อฝรั่งเศสละ
อืม
<laughs> คือจริงๆแล้วแรกเริ่มอ่ะชีไม่ได้ทำร้านขายเครื่องสำอางหรอกคือชีทำร้านขายน้ำหอม
อื
ที่ชื่อว่า
ม
Shop 8แต่ว่าภายหลังก็คือแบบว่าเอ้ยฉันทำเป็นร้านแบบรวมเครื่องสำอางดีกว่าจนมาได้เป็น Sephora แล้วก็เปิดตัวในปี 1970 เมื่อกี้ที่บอกแล้วประมาณแค่ 7 ปีหลังจากนั้น LVMH เครือใหญ่ของฝรั่งเศสแบบเครือลุยวิกตองอะไรเงี้ยก็คือแบบเข้ามาซื้อแบรนด์นี้แล้วก็ค่อยๆขยายแบรนด์ไปในแต่ละประเทศอะไรเงี้ยส่วนประเทศไทยเนี่ย
อืม อืม
เข้ามาในปี 2013
อืมก็แบบยังไม่ได้นานมากขนาดนั้น
ซึ่งก็ อาจจะเป็นสาเหตุที่เราเพิ่งจะ
เพิ่งเคยเห็นกันเนาะเออ
ใช่ซึ่งสาขาเนี่ยทั้งหมด 3,000 สาขาใน 36 ประเทศเนี่ย คือเราอะตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะทำไมมันถึงแบบขยายไปได้เยอะขนาดนั้น
อืมสาขาเยอะนะ3,000อ่ะ
ใช่ก็เลยแบบรู้สึกว่ามันคงมีเรื่องราวอะไรของเขาแหละซึ่งถ้าสมมติพลอยแบบเดินเข้าไปในร้านอะพลอยรู้สึกว่า Sephora มันต่างจากร้านอื่นๆไหมในแบบความรู้สึกส่วนตัว
อืม แอบรู้สึกว่าต่างตรงที่ว่า Sephora มันดูมีแบรนด์ที่เราไม่รู้จักอะเยอะเออคือมีแบรนด์ที่แบบมันไม่ได้ mass มากสำหรับเราอะไรเงี้ยเหมือนแบรนด์ที่แบบเฉพาะแค่ Sephora เท่านั้นไม่รู้ว่ามันมีแค่แบบนั้นหรือเปล่านะแล้วก็มีเป็นแบบ counter brand ต่างๆอะไรเงี้ยรวมอยู่ในนั้นน่ะเยอะแล้วก็รู้สึกว่าการจัดร้าน Sephora อย่างเราไปเดินสาขาไอคอนบ่อยเพราะบ้านแถวนั้นใช่ปะก็รู้สึกว่ามันมีพวกกระจกอะให้ดูเยอะเออมันมีกระจกให้ส่องเยอะไม่รู้ว่าอันนี้อาจจะเป็นความแบบตั้งใจของร้านหรือเปล่า
ที่พลอยพูดก็คือแบบว่าถูกในหลายๆข้อเลยแหละมันก็คือเป็นความตั้งใจของเจ้าของร้านเลยที่เอาจริงๆถ้าสมมุติเราไม่ได้เข้าไปใน Sephora แล้วเราไปซื้อเครื่องสำอางที่อื่นอ่ะมันก็ได้ลองแหละแต่มันอาจจะไม่ได้ลอง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะลองแบบลองเรื่อยๆอ่ะนึกออกไหมคือถ้าสมมติเราไปร้านอื่นใช่ป่ะบางทีมันจะเป็นแบบฉันอยากลองอันนี้มากเลยไหนลองแกะออกมาสิอ้าว
อืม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 
tester หมด
เออปัญหาคลาสสิก
แล้วเขา ก็จะแบบไม่ได้พยายามที่จะมาเติมอ่ะ
เออ อืมอืม
แต่ว่าถ้าเข้าไปใน Sephora มันแบบมันไม่เคยหมดอ่ะ tester อ่ะคือไม่ว่าจะกี่ครั้งอ่ะมันก็จะยังแบบเหลือแบบครึ่งขวดหรือครึ่งผลิตภัณฑ์นั้นๆครึ่ง
เออจริง
packaging อ่ะ
อืม
ความที่มันสามารถแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะลองได้แบบไม่มีที่สิ้นสุด มัน
เออ
เลยทำให้หลายๆคนอะรู้สึกว่ามันเป็นร้านที่ friendly กับคนซื้อจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าพูดตรงๆก็คือสินค้าใน
อืม
Sephora มันราคาสูงกว่าที่อื่นๆ
ที่อื่นอาใช
แบบพ่วก counter brand หรือแบบแบรนด์ต่างๆคือถ้าสมมติเราไปเข้าร้านอื่นอะร้านอื่นอาจจะแบบหลักร้อยที่นี่ยังไงก็แบบเป็นพัน
จ่ายเป็นพันเออ
up อยู่แล้วซึ่งมันเป็นความตั้งใจของเจ้าของแบรนด์แหละที่เขามองว่าถ้าสมมุติว่าฉันแค่เอาของมาตั้งขายอ่ะ มันก็คงจะเหมือน
อืม ร้านอื่นๆอืม
ร้านเครื่องสำอางทั่วไป เพราะฉะนั้นการเปิดแบรนด์ Sephora มันเลยไม่ใช่แบบการเปิดร้านเครื่องสำอางแต่เขามองว่ามันต้องขายประสบการณ์
อ
ให้ลูกค้าด้วยมันก็คือแบบ customer experience แหละสร้างประสบการณ์ในการเลือกซื้อคือเขาอ่ะบอกประมาณว่ามันคือแบบเหมือน
ืม
Sephora มันเป็น backstage อะที่แบบถ้าสมมติว่าลูกค้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรลูกค้าเป็นดารานักร้องที่จะแบบไปขึ้นแสดงบนนั้นใช่ปะ
อา
Sephora มันเหมือน backstage ที่แบบถ้าสมมุติว่าเข้ามาแล้วฉันก็สามารถแต่งหน้าแต่งตัวหรืออะไรได้เพื่อให้เราแบบพร้อมมาแบบสวยพร้อมที่จะขึ้นไปบนเวทีอีกครั้งอะไรประมาณนั้น
อื ม เออๆแต่มันมี tester เยอะจริงๆนะ
อืม
แล้วแบบปกติร้านอื่นมันจะอันนี้เบอร์เช่นแบบเบอร์2หมดเบอร์4หมดอะไรเงี้ยแต่ว่า Sephora ไม่เคยเห็นหมด
อืม
เออแบบเติมตลอดอืมก็เข้าใจได้พอมาฟังแบบนี้
อืม ในร้านมันก็เลยมีเขาเรียกว่าอะไร
เออ
self service ที่พลอยบอกว่ามีกระจกมีไฟ
อืม
มีอะไรเยอะมากๆให้แบบเราไปนั่งแต่งหน้าไปลองสินค้าเองได้หรือแบบจริงๆแล้วมันมีแม้กระทั่งแบบบริการรับแต่งหน้าทำผมภายในร้านเพื่อให้ลูกค้าสามารถสวยเลิศเชิดเดินออกไปข้างนอกได้เลยอะไรประมาณนั้นอ่ะ
อื ม เอออันนี้เซอร์ไพรส์เพราะว่านึกว่ามันเป็นแค่แบบร้านขายเครื่องสำอางอย่างเดียว
มันก็เลยเขาเลยบอกว่าสิ่งที่ Sephora ทำ ในเมื่อแบบ 40-50 ปีที่แล้วมันคือการที่เหมือนวางบรรทัดฐานใหม่ให้กับแบบร้านมัลติแบรนด์เครื่องสำอางอะไรแบบนี้เลยอะ
อืม อืม
กับอีกอย่างหนึ่งจริงๆนอกจากร้านอะ เราว่าที่พลอยเกริ่นมาเมื่อกี้เรื่องความหลากหลายอะมันมีผลมากๆเพราะว่า ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะได้เครื่องสำอางชิ้นนี้ที่ อินฟลูในโลกออนไลน์ใช้อะไรเงี้ย
เออ
มันก็จะต้องไป Sephora ประมาณหนึ่งอะแบบเพราะว่ามันจะมีแบบ
อืม
only at Sephora หรือแบบหลายๆอย่างที่ขายเฉพาะที่นี่เท่านั้นไปหาที่อื่นไม่ได้อะไรเงี้ยอย่างแบรนด์ที่
อืม
Sephora เนี่ยก็จะมีแบบประมาณ300กว่าแบรนด์
อืม
แล้วมันก็มีแบรนด์แบบของ Lady Gaga ไม่
อาแบรนด์ที่แบบในไทยมันหาที่ช็อปอื่นไม่ได้
แน่ใจรู้จักไหม ใช Lady Gaga ของอะไรนะ
เออ
Rare Beauty ของ Selena Gomez หรือว่า Fenty ของ
อืม
Rihanna ที่ตอนนี้ก็คือไม่กลับมาร้องเพลงแล้ว
<chuckles> เป็นแม่ค้ากลายเป็นแม่ค้าอยู่เออ
ใช่ใช่จริงๆนอกจากแบบแบรนด์ที่มีขายเฉพาะที่ Sephora อีกสิ่งที่เรารู้สึกว่า มันก็สร้างความแตกต่างแล้วก็ทำให้เอาจริงๆภาพลักษณ์ของแบรนด์ก็ดูดีก็คือการที่แบบเหมือนเป็นร้านค้าเจ้าแรกๆที่ แบ่งพื้นที่ 15% ในร้านเพื่อสนับสนุนธุรกิจของคนผิวดำ
อืม
เอาจริงๆก็ อย่าง Fenty อะไรแบบเนี้ยแล้วก็มันก็มีแบรนด์อื่นๆด้วย
อา
ที่ feel เป็นผู้นำเลย
อืม
เลยรู้สึกว่ามันก็ ความหลากหลายทั้งในเชิงจำนวนแบรนด์หรือความหลากหลายในเขาเรียกว่าอะไรอะในความเป็นมนุษย์ที่แบรนด์พยายามสร้างมันก็อาจจะแบบทัชใจคนหรือเปล่าเพราะว่าเอาจริงๆแล้วสาขาที่
เออ
อาจจะเรียกได้ว่ามากที่สุดอะมันก็คืออยู่ในอเมริกา
อืม
นึกออกไหม มันก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลนี้ด้วยหรือเปล่าที่ยังไงแบรนด์ก็ต้องแบบมีส่วนร่วมในการสนับสนุนด้วยเพราะว่าอย่างแบรนด์อย่าง
อืม
Fenty อย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่แค่คนผิวดำที่เป็นเจ้าของแต่คือคอนเซปต์ของแบรนด์อะมันยังแบบ ทุกเฉดผิวอะคือถ้าสมมติพลอยไม่แน่ใจว่าเคยแบบไปลอง
อืม
Fenty ไหมมันจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ
หลายๆโทนสีผิวให้เลือกใช่ไหมเออ
คือแบบว่ามีทุกเฉดเรียกได้ว่าเฉดไหนก็คือมีหมดหรือว่าอย่าง
อืม
Rare Beauty มันก็ของ Selena ไม่ได้มาในคอนเซปต์ของหลากหลายเฉดสีผิวอะแต่มาในแบบ
อืม
มีความเน้น LGBTQ
อาแบบ target เขาก็แบบสนับสนุนความหลากหลายอยู่แล้วอืม
ใช่แบรนด์ทั้งหมดเหล่านี้มันดูต้องสอดคล้องไปกับร้านด้วยประมาณนึง
อืมนี่ว่าเขาก็ฉลาดฉลาดในการเลือกแบรนด์มาลงที่ร้านเขาเหมือนกันเนาะ
ใช่ๆอย่างของ
อืม
Lady Gaga ก็แบบ ก็เป็นแบรนด์ที่ถูกพูดถึงมากๆในไทย แต่ว่าก็ยังไม่เอาเข้ามาสักทีแต่ว่ามันก็เป็นแบรนด์ที่ทุกคนบอกว่าเอ้ยเนี่ย
อืม
ซื้อได้ที่ Sephora แล้วก็แบบอยากได้มากเลยนู่นนี่นั่นยังไม่ได้เอาเข้ามา
อืม
ก็รู้สึกว่าสร้างความแตกต่าง ให้กับร้านตัวเองดีเหมือนกัน แต่อีกอย่างนึงอ่ะที่ก็เพิ่งจะมาสัมผัสได้จากการที่สมัครสมาชิก <laughs> ของ Sephora ไม่นานมานี้ คือการที่ แบรนด์มีระบบสมาชิกที่แบบ ชักชวนดึงดูดให้คนอยากมาซื้ออ่ะอย่างเมื่อกี้แบบ
อืมยังไงอะอืม
เหมือนพลอยบอกว่า อะไรนะ
เหมือน Sephora มันไม่ค่อยจัดโปรเออ
นานๆทีอ่ะ
ใช่
แล้วบางครั้งแบบแบรนด์เดียวกันไปซื้อข้างนอกอาจจะถูกกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่ทำให้สมาชิก
อืม
Sephora ยังซื้อใน Sephora อยู่เพราะว่าอยากจะสะสมแต้ม
อืมแล้วแต้มมันแบบพิเศษกว่าที่อื่นยังไงอะ
คือเขาจะมี3 tier เขาเรียกว่า Beauty Pass Tier คือ tier แบบ tier สมัครฟรีใช่ปะก็จะได้แบบว่าBeauty Pass Reward หรือว่า Birthday ก็จะได้แบบในวันเกิดก็จะได้คะแนนคูณ2
อื
หรือว่าจะมีแบบ
ม
เหมือนหลายๆโปรโมชั่นที่ให้เฉพาะลูกค้าเท่านั้นแต่ถ้าสมมุติว่าเราซื้อ 7,500 บาท ในแบบในเดือนนั้นๆหรืออะไรเงี้ยอย่างแฟนฉันก็คือเพิ่งซื้อ
อืม <chuckles> ทำ
คือเพิ่งสมัครแล้วก็คือเพิ่งซื้อแป๊บเดียวถึง
ยอดถึงเหรอ เออ
คือ
<chuckles>
แล้วก็ได้เป็นแบบ black member มั้ง black tier แล้วมันก็จะได้สิทธิพิเศษแบบมี
อา
birthday gift มีแบบ welcome gift สำหรับยินดีต้อนรับเข้าสู่
อื ม
tier นี้นะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีสำหรับGold
เออ
tier ที่แบบว่า 37,500 บาทต้องซื้อ
อืมเดี๋ยวแฟนเธอถึงเปล่าในปีนี้
ไม่รู้
<laughs>
มันก็คือแบบ
เออ
มันก็ดึงดูดคนประมาณนึงเพราะว่า
อืม
อย่าง tier ของ tier Gold ใช่ปะมันก็จะมีแบบสิทธิพิเศษอื่นๆที่อ่านแล้วก็ว้าวเหมือนกันอย่างเช่นจะมี Exclusive สามารถแบบ Exclusive Event แบบได้รับเชิญไป Exclusive Event นู่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้น
อื ม
เหมือนแบบทำให้สมาชิกรู้สึกว่าเป็นคนพิเศษอ่ะ
เออจริงๆอันนี้ก็ดีเนาะเหมือนมันสร้างแบบ loyalty ของ Sephora เล่
ใช
ย
อืม
เออแล้วจริงๆของพวกเนี้ยที่อยู่ใน Sephora เป็นของที่แบบเราต้องซื้อเรื่อยๆอยู่แล้วอะสกิน่แคร์ลิปหมดอะไรอย่างเงี้ยยังไงคนก็ต้องกลับมาซื้อเออแต่เพิ่งรู้ว่าระบบสมาชิกมันแบบดีมาก
ใช ใช่มันมีรายละเอียดเยอะมากที่
อืม
คิดว่า หมายถึงว่าคนที่จะซื้อ ของใน Sephora อาจจะไม่ได้แคร์กับเขาเรียกว่าอะไรอะ
ราคาโพรโมชันณตอนนั้นเออ
อะไรขนาดนั้นใช่แล้วแบบเอ้ยสู้แบบเก็บแต้มไปแลกของหรือได้รับรางวัลอาจจะดีกว่า
อืมอาจจะคุ้มกว่าเนาะอืม
ใช่มันให้ความรู้สึกเหมือนฉันพิเศษอะ <laughs> ประมาณนึงกับอีกอย่างนึงเรื่องนอกจากเรื่องระบบสมาชิกมันก็จะมี
เออๆ อืม
Beauty Insider มันเป็นเหมือนแบบ community ที่ เขาสร้างขึ้นมาแหละแล้วมันก็จะให้คนอะมาตั้งกระทู้เรื่องแบบความสวยความงามอะไรแบบเนี้ย
อืม
แล้วก็ตัวเว็บของมันอะก็ใช้งานง่ายมากๆทั้งเว็บทั้งแอปเลย
อื
แล้วรู้ป่าวว่าเหมือน
มๆ
Sephora เป็นแบรนด์ที่ feel ว่าเขาเรียกว่าเป็นผู้นำอีคอมเมิร์ซอะ
ก็คือเออ
เพราะว่า สร้างเหมือนเปิดตัวเว็บไซต์ครั้งแรกตอนปี 1998
โอ้ก็คือนานนะเมื่อก่อนมันน่าจะยังไม่เออน่าเมื่อก่อนมันน่าจะยังไม่ค่อยมีใครทำแบบเว็บออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ฉันเพิ่งเกิด ใช่ ก็เลยมันก็เลยทำให้ feel แบบซื้อง่ายขายคล่องประมาณนึง
อืม
อย่างแบบล่าสุด ก็ซื้อผ่านออนไลน์ผ่านแอปเหมือนกันก็คือใช้งานง่าย แล้วอีกอย่างหนึ่งอะเอาเมื่อกี้พูดถึงระบบสมาชิกหรือเรื่องความง่ายของการซื้อของอะมันก็จะมีเหมือนเทคโนโลยีของเขาที่เขาจดสิทธิบัตรหรือลิขสิทธิ์อะมันคือที่เขาเรียกว่า
อืม
Color IQ Skincare IQ
อืม
Fragrance IQ เหมือนแบบว่าเป็นตัวที่ช่วยสแกนว่าหน้าของเราควรจะเลือกรองพื้นสีไหนหรือฉันชอบอะไรแบบนี้ฉันควรจะแบบเลือกน้ำหอมกลิ่นอะไรแบรนด์อะไร
อ๋อเออ
หรือแบบมีปัญหาเรื่องนี้ควรจะซื้อสกินแคร์ยี่ห้ออะไรหรือสูตรอะไรดีอะไรเงี้ย
อืม อืม
หลายๆอย่างมันแบบ มันค่อนข้างจะเป็นผู้นำประมาณนึงแล้วก็ไม่ได้เขาเรียกว่าไงเหมือนในร้านก็สร้าง customer experience ในร้านแล้วใช่ปะ
อืม
แต่ว่าในโลกออนไลน์อ่ะก็ทำให้คนอ่ะสนุกกับการใช้แอปใช้เว็บอะไรของมันด้วยอ่ะ
เออ น่าสนใจเนาะเพราะว่าเหมือนแบบคนไปลองหน้าร้านก็คือคนไปหน้าร้าน Sephora คืออยากลองคนมาในแอปบางคนก็แบบอยากลองเหมือนกัน
อืม อืม
เอออันนี้ก็ดี
แล้วหน้าร้านอ่ะมันก็จะแบบ คืนทุกๆร้านเวลาเราไปแล้วมีพนักงานเข้ามามันก็เกรงแหละ
อื
แต่เราแอบรู้สึกว่าที่
มๆ
Sephora มันไม่ได้เกรงขนาดนั้นคือแบบเขา
เออพนักงานไม่ได้เข้ามาชาร์จตัวเราอะเออ
คือแค่ถามว่าแบบมีอะไรให้แนะนำไหมสนใจอะไรอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าสมมุติเขาเห็นเราเก้ๆกังๆตอนลองอะไรอยู่อ่ะเขาก็จะแบบเดินเข้ามาเพื่อแบบเทสให้เราเลยอะไรเงี้ย
อืม อืมเหมือนเขาก็สร้างประสบการณ์ที่ดีตั้งแต่แบบหน้าร้านเนาะมีสินค้าให้ลองเยอะมีกระจกเยอะพนักงานก็ดูแลดี
อืม
ในแอปในเว็บก็ด้วยเหมือนกันอืม
อืมคือดูเป็นแบรนด์ที่ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นตัวแม่
เออผู้นำ Trend
ของวงการนี้ ผู้นำแต่คือจริงๆอ่ะคือพอแบบไปหาข้อมูลใช่ปะเหมือนเราก็จะเห็นว่า
อืม
Sephora แบบไปเปิดสาขาเยอะมากๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ ในแถบบ้านเราอ่ะอย่างในเกาหลีอ่ะ
อืม
เพิ่งปิดตัวไปเมื่อพฤษภา
อ้าวทั้งๆที่เกาหลีมันดูเป็นประเทศที่แบบจะช็อปเครื่องสำอางเยอะด้วยนะ
ใช่แต่เพราะเหตุผลนี้แหละก็เลยทำให้เขาปิดตัวเพราะเหมือนกับว่า ความเขาเรียกอะไรเรื่อง beauty ของเกาหลีอ่ะมันแข็งแรง
อืม
มากๆอยู่แล้วคือแล้วคนเกาหลีอ่ะก็จะมี ความชอบหรือ ความแนวทางเรื่อง beauty อะแนวทางเรื่องความสวยความงามอะแตกต่างจาก
อืม
Sephora
อื
ประมาณนึงแตกต่างจากคนตะวันตกอะเหมือน
ม เออ
แบรนด์ใน Sephora ส่วนใหญ่มันก็เป็นแบรนด์ฝั่งตะวันตก
ฟิลสายฝออื
สายฝอแต่คือแบบเกาหลีมันจะแบบเบาๆน
ม เออเน้นงานผิวอา
ุ่มๆใช่มันก็เลยเหมือนกับอันนี้มันก็เป็นข้อหนึ่งแหละที่มันแตกต่างกันในเรื่อง มุมมองละกันในเรื่องความสวยความงามกับอีกอันนึงคือแบบอย่าง
อืม
Sephora เมื่อกี้ที่เราพูดไปว่าก็จะมีพนักงานแบบถามว่าเอ้ย ให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม
เขาบอกว่าจริงๆคนเกาหลีไม่ได้ต้องการคำแนะนำ
อ๋อเหมือนแบบคิดมาแล้วจากบ้านอย่างเงี้ยเหรอเข้าไปช็อปเลยเออ
เอ อ อะไรประมาณนั้นคือคนที่ชื่อว่าลอเรนลีเหมือนเป็นผู้ก่อตั้งของ Style Story ที่แบบเหมือนเขาขาย เหมือนแบบจำหน่ายให้คำปรึกษาอะไรเงี้ยเกี่ยวกับเรื่อง K-Beauty อ่ะก็บอกว่าจริงๆมัน
อืม
เหมือนความคิดเรื่องเนี้ยมันค่อนข้างต่างกันนิดนึงกับแบรนด์อ่ะ
อืม
แล้วอีกอย่างนึงคือเหมือนนโยบายกีดกันการค้าของเกาหลีก็แข็งแรง
อืม เออ
ประมาณนึงแล้วคนเกาหลีอ่ะก็ชอบซื้อของในร้าน
แบบมัลติแบรนด์เกาหลีอยู่แล้วเออ
ของประเทศตัวเองอ่ะ เออใช่ เพราะว่าที่ผ่านมา Walmart หรือ Tesco ที่ Tesco Lotus อะไรเงี้ยก็คือแบบปิดตัวไป
อืม
เหมือนกัน
อืม อืม
ส่วน CEO ของ อีกบริษัทหนึ่งที่ชื่อว่า Reach 24 ก็บอกว่า จริงๆตลาดเกาหลีเป็นตลาดที่ยากนะสำหรับตะวันตกหรือเอาจริงๆก็คือหลายๆประเทศอ่ะเพราะว่าเป็นตลาดที่มีความอนุรักษ์นิยมสูงแล้วก็แบบรักชาติ
อืม อื มๆๆ
ประมาณนึง
อา ก็ใช่
แบบมันแล้วการที่ Sephora ปิดตัวไปมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าตกใจ ของวงการนี้
อืม อืมแต่ละประเทศแต่ละแถบมันก็มี culture ของเขาที่ต่างกันเนาะ
ใช่ๆหรืออย่างแบบ
อืม
Sephora ไปตั้งอยู่ในแบบ ย่านหรูแบบ
อืม
ในกังนัมในอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนคนเกาหลีไม่ได้มองว่า Sephora มันแบบเป็นแบรนด์ luxu อ่ะ
อา
ก็หลายๆอย่างเรื่องการปรับตัวให้เข้ากับประเทศนั้น localization หรือการแบบ
อืม
positioning brand หรือการแบบเรื่อง location ต่างๆเราว่ามันก็น่าจะเป็นสิ่งที่
อืม
Sephora จะต้องไปทำการบ้านอีกประมาณนึงกับในประเทศที่อาจจะคิดว่าเฮ้ย สนใจเรื่องความสวยความงามอยู่แล้วแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ทุกประเทศ
อืม
ที่เปิดรับหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออที่แบบสนใจความงามแบบ Sephora อาจจะยังไม่ขนาดนั้นในเกาหลีเนาะอืม
ใช่แต่ถ้าในไทยก็คือ เปิดสาขา
ใช่
เรื่อยๆ
ในไทยก็คือผ่านทุกครั้งก็จะเห็นคนเยอะตลอดอืม
ใช่ หรือแบบช่วง 20% ลด 20% ก็คือคนเต็ม
อืมใช
หรือเราแบบเพิ่งไปมาช่วงที่เงินเดือนออกใช่ปะคือคนเต็มเลยอ่ะคนเต็ม
่ <chuckles>
Sephora แล้วเราก็เลยทำไมวันนี้คนเต็มจังวะออกเงินเดือนออก
เออ ทุกวันที่เงินเดือนออกและเซลล์เพราะว่า Sephora ไม่ค่อยเห็นเซลล์เลยเนาะ
เออใช่
อืมน้อยมาก
แล้วจริงๆอย่างตัวพลอยคือเป็นคนที่แบบหมายถึงสนใจแบรนด์ที่มีขายเฉพาะใน Sephora บ้างไหม
เอาจริงๆแบบยังไม่กล้าลองเออแต่ว่าเคยไปแบบอ่ะ MAC อย่างเงี้ย Laneige Shiseido อันเนี้ยจะไปลองเพราะว่าเหมือนช็อปอื่นๆเท่าที่สัมผัสมาของ tester มันจะหมด
อื
เออแล้วเราแบบอยากลองอ่ะอยากลอง
ม
test สีลิปสีผิวเรามันเข้ากับแป้งไหมอย่างเงี้ยแต่ Sephora คือมันจะมีให้เราลองตลอดเลยเออแต่ว่าแบบก็ลองนะแต่ยังไม่เคยซื้อ ต้องแบบหลังจากนี้ต้องและต้องไปซื้อแล้วเออ
ทดสอบ แต่อย่างเราอ่ะก็เคยซื้อแค่ครั้งเดียว เหมือนกันหมายถึงตัวเองอะนะ
<chuckles> อืม
คือซื้อ ลิป tint ของ Rare Beauty คือรู้สึกว่าอุ๊ยมันแบบมันดูดีมากก็เลยแบบไปลองซื้อมา
อืม
แล้วก็ดีจริงแต่ว่าราคา
ใช
<chuckles>
่
ราคาสูงประมาณนึง แต่มันก็เป็นสถานเขาเรียกว่าไงเหมือนเป็นร้านที่เราสบายใจที่จะเข้าไป
อืม
test อะถ้าสมมุติว่าเราอยากซื้อเคาน์เตอร์แบรนด์แล้วเราไปในช็อปของแต่ละเจ้าอะมันก็จะ
อืมๆ เออมันจะเก่งเออ
ใช่มันจะเกรงแล้วแบบถ้าเราไม่ซื้อเราอยากกลับไปคิดหรือเราอยากไปดูเทียบราคามันอาจจะแบบ ไม่ได้กล้าที่จะทำเข้ากับแบบเอ้ยเดินผ่าน
อืม
Sephora งั้นเราเดินเข้าไป test เลยอะไรเงี้ย
อืมใช่ แล้วมันมีหลายอย่างเนาะพอไป test มันเหมือนอะเราอาจจะอยากดูแค่ลิปพอ test ลิปเสร็จอะไปแป้งของแบบเคาน์เตอร์นู้นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออน่าสนใจ อืม
โอเคทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Sephora แบรนด์จากฝรั่งเศสอายุ50กว่าปีที่คิดว่าเป็นแบรนด์อเมริกามาตลอด แล้วก็ประสบความสำเร็จในหลายประเทศแต่ว่ากับบางประเทศก็อาจจะต้องกลับไปทำการบ้านมาอีกนิดนึงว่าเอ้ยจะทำยังไงที่จะปรับให้เข้ากับคนในประเทศนั้นๆได้
อืม
แต่ก็ถือเป็นแบรนด์ที่เป็นผู้นำในวงการนี้ด้วย
อืม
เป็นผู้นำในเรื่องแบบทั้งความแตกต่างการสร้าง customer experience หรือความหลากหลาย ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเรื่องความสวยความงามกับคนสวย
<chuckles>
แห่ง Capital เพียงเท่านี้เดี๋ยวคนสงสัยนะว่าเอ้ยคนนี้พลอยหน้าตาเป็นยังไงสามารถเข้าไปดูได้ใน
เออไม่จริง Fake news <chuckles>
TikTok และ Instagram ของ Capital นะคะแล้วก็รายการ Business Summary
นี
ที่จะมีพล่อยมาเป็นโฮสต์ร่วมกับพี่เล็กมนชัย ส่วนวันนี้ลาไปก่อน
<chuckles>
EP หน้าจะเป็นยังไงกลับมาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ